คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ที่แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Black Clover M นะครับนะโดยคลิปนี้ครับผมนะเราจะมาแนะนำในส่วนของแนวทางการ play ภายใน 1 วันครับผมซึ่งเราเคยทำไปแล้วนะแต่ว่ามันมีรายละเอียดครับผมขาดตกนิดหน่อยครับผมนะดังนั้นเนี่ยเราจะมาแก้ตัวครับผมนะรอบนี้รับรองเลยว่าครบทุกอย่างไม่พลาดเลยครับผมนะแม้กระทั่งรายละเอียดนิดหน่อยครับผมนะงานนี้ครบแน่นอนครับผมนะ ก็เริ่มต้นครับผมนะเมื่อเราทำการล็อกอินเข้าเกมนะครับผมนะโดยเกมนี้จะรีวันใหม่ตอนตี 4นะครับดังนั้นเนี่ยพอเริ่มตี 4ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะไล่ได้เลยครับนะว่ามีอะไรบ้างครับโดยอย่างแรกครับผมนะเมื่อเราเข้ามาทำการล็อกอินเสร็จปุ๊บครับเราจะทำอย่างแรกเลยก็คือการแจกแต้มเพื่อนนะครับนะโดยเราสามารถจะส่งของครับผมให้เพื่อนนะครับผมนะแน่นอนว่าแต้มนี้ก็จะเป็นแต้ม clover ของเราครับผมเอาให้เพื่อนไปกดกาชานะครับนะและแน่นอนครับผมว่าพอกดส่งปุ๊บเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับและก็ถ้าเกิดมีเพื่อนใหม่ก็มากดรับคำขอตรงนี้ก่อนแล้วก็จากนั้นครับผมนะก็ส่งขวัญให้เพื่อนทุกคนนะครับนะอันนี้คือเริ่มเลยนะครับผมนะมาปุ๊บก็ส่งให้เลยครับ จากนั้นนะครับผมนะแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องเอาต่อมาครับผมก็คือกดรับรายได้นะครับผมนะเมื่อเรากดรับรายได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเงินนะครับผม stamina ของอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะยิ่งเก็บไว้นานนะครับผมนะก็มีโอกาสได้ของดีตามไปด้วยนะครับ แน่นอนว่าระวังใช้เต็มด้วยนะ ถัดมาครับผมนะก็ต้องเป็นในส่วนของการล็อกอินเข้าหน่วยนะครับผมนะเมื่อเรากดล็อกอินเข้าหน่วยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆ มากมายนะครับผมนะอันนี้ก็ดูเอาในส่วนของรายงานตัวนะครับผมนะ กดปุ๊บก็ได้ปั๊บนะยิ่งถ้าเกิดคนเรามีการ on เข้ากิลมาบ่อยปุ๊บเราก็ได้ของรางวัลเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับผมนะก็เข้าสู่การบริจาคเลยครับผมนะซึ่งก็มี2การบริจาคครับผมก็คือบริจาคเป็นเงินนะครับผมกับบริจาคเป็นแดคคิสตันครับนะก็ต้องบอกว่าทั้งสองอันถือว่าดีทั้งคู่ครับถ้าเกิดเราต้องการซื้อของในร้านค้ากิลมากขึ้นเราก็ต้องบริจาคมากขึ้นตามไปด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาอ่านภารกิจต่างๆนะครับผมในส่วนของภารกิจของกิลด้วยนะครับและแน่นอนครับผมบางครั้งกิลก็จะมีอีเวนต์นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการท้าทายหน่วยนะครับนะก็จะเป็นการรับของครับผมนะเพื่อดูเอานะครับผมว่าวันนี้เดือนนี้นะกิลเรามีการ active แค่ไหนนะครับผมนะยิ่งกิลเรามีการ active เยอะเท่าไหร่ครับผมก็จะได้รับของรางวัลมากขึ้นตามไปด้วยนะรวมถึงในส่วนของบอสกิลนะครับผมก็จะมีมาเช่นเดียวกันและแน่นอนครับผมว่าหากกิลมีการ up level มีการตกแต่งครับผมนะก็สามารถที่จะมารับ buff นะครับผมของกิลได้ด้วยนะจากการล็อกอินเข้ากิลตรงส่วนนี้ ถัดมาครับผมนะเมื่อเราทำตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มถัดมาก็คือในส่วนของ quest นะครับผมนะเราก็มาดูเอานะครับผมว่าเอ้ยวันนี้ quest ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะในส่วนของ quest รายวันนะครับผมนะก็ไล่ทำให้หมดเลยนะครับนะค่อนข้างถือว่าง่ายอยู่แล้วครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรับของลุยด่านนะครับผมนะ login เอ้ยพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็ quest รายวันครับต่อไปครับผมนะก็มาในส่วนของร้านค้าครับมันจะมีร้านค้าครับผมนะในส่วนของร้านค้าที่เรียกว่า ให้เรามาซื้อของทุกวันนะครับผมนะอย่างแรกก็คือในส่วนของร้านค้าธรรมดานะครับผมนะร้านค้าธรรมดาเนี่ยจะมีของขวัญรายวันอย่าลืมเข้ามากดตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยด้วยครับและก็ร้านค้าทั่วไปครับผมในส่วนของตั๋วข้ามฟรีนะครับผมนะจะมี2อันนะครับนะก็เข้ามารับของให้เรียบร้อย และก็เช่นเดียวกันการกดอัญเชิญนะครับผมนะตู้ standard หรืออัญเชิญทั่วไปครับผมนะวันหนึ่งจะสามารถกดอัญเชิญฟรีได้1ครั้งก็เข้ามากดรับอัญเชิญตรงส่วนนี้ด้วยครับเพื่อเป็นการไม่เสียผลประโยชน์นะครับ โอเคนะ และถัดมาครับผมนะก็คือช่วงเวลาการ play เกมครับผมนะโดยมันจะมีช่วงเวลา golden time นะครับผมนะ2ช่วงเวลาครับอย่างแรกก็คือช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับผมนะพอเที่ยงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี คุณห้องนะครับผมนะโผล่มาตรงนี้เลยนะครับผมนะและก็ช่วงเวลาตอน5โมงนะครับผม5โมงเย็นนะครับผมนะก็จะโผล่มาเช่นเดียวกันหากเราเข้าไปครับผมนะเข้ามาหรือ login เกมช่วงเวลานี้ครับนะมันก็จะมีคุณโฮงมาหากเราไปตีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินนะครับผมนะซึ่งต้องบอกเลยว่าเยอะมากครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเราเคลียร์เนื้อเรื่อง นะครับผมนะเคลียร์เนื้อเรื่องหลักเราเนี่ยไปไกลเท่าไหร่ครับผมคุณโฮงก็จะให้เงินมากขึ้นตามไปด้วยดังนั้นนะครับผมนะใครที่ยังไม่รีบเคลียร์เนื้อเรื่องก็แนะนำให้รีบเคลียร์ครับผมเคลียร์เท่าที่เราสามารถจะลงไหวนะครับผมนะ อย่าเอาไว้นะครับผมนะตอนเที่ยงกับ5โมงครับผมนะก่อนเข้าไปตีนะครับผมนะก็อย่าลืมรับ buff นะครับผมนะกินอาหารนะครับผมนะเพื่อที่จะได้เงินเยอะๆนะครับผมอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะ ต่อมาครับผมนะเรามาเริ่มอย่างอื่นกันบ้างก็คือในส่วนของท้าทายนะครับผมนะซึ่งท้าทายเนี่ยจะมี2อันครับผมก็คือท้าทายจำกัดกับท้าทายทั่วไปนะครับขอเริ่มจากในส่วนของท้าทายจำกัดก่อนนะครับผมนะท้าทายจำกัดเนี่ยเราก็จะได้ครับผมในส่วนของการลงตีนะครับผมด่านนะครับผมนะวันละครั้งนะครับผมนะมันก็จะแจกของแจกเงินนะครับผมอันนี้ก็ลงไปด้วยเวลาลงนะครับผมนะก็พยายามลงด่านที่เราคิดว่าไหวนะครับผมและก็อย่าลืมครับผมด่านทั่วไปพวกนี้เวลาลงครั้งแรกนะครับผมนะมันจะให้เพชรด้วยนะครับดังนั้นพยายามลงด่านที่เรายังไม่เคย ลงมาก่อนครับผมเนี่ยเพื่อรับเพชรไปนะครับ มันมี3ด่านครับผมเนี่ยก็ลงเท่าที่ไหวหมดและก็แน่นอนครับผมในส่วนของด่านอีเวนต์นะครับผมตอนพิเศษครับอันนี้ก็จะให้ลงวันละ3ครั้งเพื่อรับของรางวัลต่างๆมากมายก็อย่าลืมมาลงตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยนะครับนะในส่วนของท้าทายจำกัดนะครับ ต่อจากท้าทายจำกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะขอพูดในส่วนของการท้าทายทั่วไปนะครับนะโดยการท้าทายทั่วไปครับผมนะก็จะใช้ในส่วนของ stamina ในการลงแต่มันจะมีอันนึงครับผมที่ค่อนข้างจะพิเศษก็คือโถแห่งความทรงจำนะครับซึ่งโถแห่งความทรงจำเนี่ยจะใช้ตั๋วนะครับในการลง
無駄だ。
นะอันนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาในการฟื้นฟูนานพอสมควรนะก็อย่าลืมมาลงด้วยนะครับนะและเช่นเดียวกันการลงครั้งแรกครับผมนะก็จะได้เพชรมาด้วยอันนี้ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของท้าทายจำกัดท้าทายทั่วไปก็จะประมาณนี้ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของสนามประลองนะครับผมนะแน่นอนว่าก็อย่าลืมมาตีนะครับผม arena ให้พร้อมด้วยนะครับเพื่อรับของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ก็มาต่อมานะ ทีนี้หลังจากทำอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มนะครับผมนะตลอนทั่วแล้ว อันนี้ก็คือในส่วนของการลงด่านนะครับผมนะเมื่อเข้าไปสู่ใน map นะครับเราก็สามารถที่จะเดินสำรวจ map ต่างๆนะครับผมนะเพื่อรับของรางวัลนะครับนะโดย map หนึ่งนะครับผมนะมันจะมีของรางวัลให้ในการสำรวจ map ต่างๆครับนะ map ละครั้งเลยนะครับผม map ละไอ้นี่เลยนะจะรีทุกๆวันนะครับผมนะถ้าเกิดใครสำรวจแบบ1เสร็จปุ๊บก็ไปแบบ2นะครับผมนะสำรวจให้หมดนะครับนะสำรวจให้เรียบนะครับนะอย่าให้เหลือนะครับนะ นะครับผมนะถ้าสำรวจแบบ2เสร็จปุ๊บก็สำรวจแบบ3ต่อก็สามารถกดเข้าพื้นที่ได้นะครับผมนะปุ๊บ เนี่ยสำรวจตรงนี้ให้เรียบร้อยครับผมนะมันจะมีทุกอันเลยนะ วันหนึ่งนะครับผมนะมันจะให้เรามาสำรวจวันละครั้งนะครับถ้าเกิดวันนี้เราสำรวจเสร็จแล้วนะครับผมนะพรุ่งนี้ก็มาสำรวจใหม่เพื่อรับของรางวัลต่างๆตามวิธีด้วยนะครับเนี่ยก็เดินหาทั่วไปครับนะ เนี่ยก็เดินหาเอานะครับนะ ไม่เจอเลยแฮะ <laughs> ก็เราเดินสำรวจเอาให้เรียบร้อยนะครับผมนะวันหนึ่งก็รีประมาณนั้น และต่อจากการสำรวจเสร็จปุ๊บนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องทำตามมาอย่างนึงครับผมก็คือการ ตกปลานะครับผมนะซึ่งตกปลาเนี่ยเราก็สามารถสำรวจและได้ติดตกปลาเพิ่มนะครับนะก็อย่าลืมเข้ามากดตกปลาให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับผมนะกดตกปลานะครับ ตกเมืองไหนก็ได้นะแต่ว่าแต่ละเมืองแต่ละเมืองมันจะมีจิ๊กซอว์ด้วยครับผมนะถ้าเรายังขาดจิ๊กซอว์เมืองไหนก็อย่าลืมไปตกนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างจะยากมากครับผมอัตราการ drop 1.3% นะครับผมนะค่อนข้างถือว่ายากมาก โอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะในส่วนของตกปลานะครับผมนะ หลังจากตกปลาเสร็จปุ๊บนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องทำมาเพิ่มอย่างนึงก็คือการเข้าไปสำรวจในส่วนของ map ต่างๆด้วยนะครับนะเพราะบางครั้งเนี่ยในแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ minimap เข้าไปในนั้นอีกทีหนึ่งนะก็สามารถเข้าไปสำรวจได้ ไปสำรวจเพื่อเอาอะไรครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือ เตะหีบครับหลักๆเลยนะครับนะ อันนี้เข้าเมืองต่อไปนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่ไหนว่า ที่เป็นการ minimap เข้าข้างในครับ เมื่อกี้มีให้สำรวจเมื่อกี้อะไรเนี่ย ก็สำรวจตรงนี้ให้เรียบร้อยครับผมนะวันหนึ่งมันจะรีให้มาเสมอนะก็เดินแรกให้ทั่วเลยนะครับ ได้ไปอีกละ เดี๋ยวครับผมนะอย่างที่เนี่ยเดี๋ยวกองบัญชาการครับผมเข้าไปข้างในครับ บางครั้งนะครับผมนะเข้าไปเพื่ออะไรครับผมนะไปหาหีบไม้ครับผมนะหีบไม้ตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาเตะได้เรื่อยๆนะครับผมนะวันหนึ่งก็จะมีหีบไม้โผล่มาให้เราเตะเพิ่มนะครับนะเพื่อรับในส่วนของของรางวัลต่างๆนะครับนะและก็เป็นการเพิ่มชื่อเสียงเมืองด้วยนะวันหนึ่งมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับนะเราก็สามารถไปเตะเพิ่มได้เห็นไหมงอกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยตรงส่วนนี้นะ เนี่ยเตะเลยครับปุ๊บนะครับนะก็จะได้ทั้งเงินนะครับผมนะแล้วก็จิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์เนี่ยมันให้มาครั้งเดียวเท่านั้นนะแล้วก็จะได้ชื่อเสียงมาด้วยก็พยายามเดินหาเอานะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ก็วันละครั้งครับผมงอกวันละครั้งก็ไปเตะให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับผมนะที่เหลือก็มีอย่างสุดท้ายครับผมที่เราจะมาทำตอนจบนะครับก็คือการรับในส่วนของ Time Play นะครับนะซึ่ง Time Play เนี่ยเมื่อเราทำการล็อกอินเข้าเกมนะครับผมนะครบ 90 นาทีครับผมนะเราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลต่างๆทั้งหมดนะครับนะตรงส่วนนี้นะก็แน่นอนครับผมว่าอันสุดท้ายจะเป็นเพชรนะครับนะ ตรงส่วนนี้เราสามารถเปิดเครื่องออนทิ้งไว้ก็ได้นะครับผมนะหรือจะไป ปล่อยครับผมเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วค่อยกลับมารับอีกทีนึงทีหลังก็ได้นะครับนะ ก็เรียบร้อยครับผมในส่วนของทั้งหมดครับผมนะที่ต้องทำภายใน 1 วันนะครับนะก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับนะยิ่งถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยยิ่งยอดวิวตกครับผมนะยังไงก็ช่วยกดแชร์นะครับผมนะเพื่อให้คนอื่นเห็นคลิปของเราบ้างครับผมนะทางช่องของช่องจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมฮอสปีเคสขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ